สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะฮะวันนี้มาเดินแถวๆลง1919นะเดี๋ยวจะไปหาอะไรทำแถวนี้นะเห็นแวบๆนะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันจะมีคาเฟ่แบบว่าชิวๆริมน้ำนะเดี๋ยวไปดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับไปดูกันเลยฮะ เดี๋ยวไปข้ามเรือท่าเรือวัดทองธรรมชาติกันนะ เป้าหมายของเราก็คือน้ำ1608อยู่ฝั่งตรงข้ามนะฮะ ไม่ได้ข้ามเรือนานแล้ว ท่าเรือคลาสสิกดี นี่ เขาปิดนี่ สรุปว่าจริงๆแล้วเรือเนี่ยมันเปิด6 โมงถึง9 โมงครึ่ง ก็เดี๋ยวไปหาทำอย่างอื่นนะฮะ ไปดูกันว่าจะทำอะไร สรุปต้องมาข้ามที่ท่าเรือท่าดินแดงนะ เพื่อที่จะข้ามไปท่าเรือราชวงศ์นะฮะ นี่พอข้ามท่าเรือท่าดินแดงมานะ ก็เดินเข้ามาในถนนทรงวาดเลยนะ ไปเดินเข้าไปเรื่อยๆน่าจะลึกอยู่นิดนึงนะแต่ก็คงน่าจะมีอะไรให้เรา ได้ดูแล้วก็ได้ซึมซับบรรยากาศ <laughs> ไปครับ ใกล้ถึงแล้วนะมันอยู่ในซอยวัดปทุมคงคานะ นี่ ซอยนี้เลยนี่ เห็นเขาบอกว่าจอดรถในวัดปทุมได้นะแต่ว่าก็ไม่แน่ใจนะครับ
เราเดินเข้าไปในนี้เหรอ
ใช่ใช่
ในเนี้ย
ร้อนน่าดูเลยวันนี้
Authentic Thai cuisine
ใช่เป็นไทยกุซีนะนี่ดู ตืดตืดตืดนี่ โอ้ที่นี่ก็ได้ชาด้วยนะนี่น้ำ1608นะครับ นี่ไปเข้าไปข้างในร้านดีกว่าครับ ไปครับเข้าไปแล้วนะฮะ ดูบรรยากาศ ว้าว บรรยากาศดีนะฮะ มีที่นั่งริมน้ำด้วยนะ นั่งริมน้ำปะ
อันนี้เขาจองไว้
นี่ดูเป็นวิวเจ้าพระยานะ
แต่เขาเดินไปดู
อยู่ในถนนทรงวาดนะฮะ ก็วันนี้มาอยู่กันที่ร้านน้ำนะฮะ 1608 อยู่ที่ถนนทรงวาดนะ คืออยู่ติดริมเจ้าพระยาเลย บรรยากาศดีนะฮะ ก็ที่นี่ผมว่าเขาน่าจะ ชอบมากันตอนช่วงพระอาทิตย์ตกดินนะ เพราะว่าถ้าเกิดมาตอนบ่ายๆมันจะเป็นแบบนี้ มันก็จะร้อนๆนะ แต่ว่ามันก็ได้แหละ คือถ่ายรูปสวยนะ ถ้าเกิดมาช่วงแบบบ่ายๆเนาะ ก็มีอาหารไทยนะครับ ที่นี่ก็มีกาแฟ มีเป็นพวกค็อกเทล ม็อกเทลก็มีนะฮะ แต่ก็เขาจะเน้นเป็นพวกอาหารไทยเนาะที่นี่ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าอาหารไทยที่เนี่ยจะเป็นยังไงฮะ
ค่ะ
อาหารมาแล้ว อาหารเร็วนะ สั่งไปประมาณ 5 นาทีป่ะ จานแรกมาแล้ว นี่เป็นกะเพราอะไรนะ ดูสั่งเองจำไม่ได้อีกแล้ว กะเพราอะไร <laughs> ทีมงานก็จำไม่ได้
หมูสับผัดมะพร้าวคั่ว
ไม่ใช่กะเพราด้วย เป็นหมูสับผัดมะพร้าวคั่วนะฮะ
กะเพรามาจากไหน
ไม่ได้มีอะไรเกี่ยวกับกระเพราเลยนะ นี่ดู ไม่เคยเห็นที่ไหนอีกแล้วนะ
เขาเป็นทีมงานเหรอ
ทีมงาน ชิมหมูสับ ผัดมะพร้าวคั่ว คล้ายๆคั่วกลิ้งนะ แต่ว่ามันหวานหวาน
เอาข้าวไป
แปลกดีฮะ หวานหวานนะ
ไม่เคยได้ยินที่ไหนเนาะเมนูเนี้ยเนาะ
หวานหวานไม่กลิ่นกระเทียมแล้วก็ไม่เผ็ด พะแนงเนื้อล่องลาย เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ ชิมน้ำก่อนแล้วกันนะ พะแนงมันต้องอร่อยที่น้ำนะ อร่อยจริง แต่ว่าแอบหวานอีกแล้ว อาจจะเป็นเพราะมันเป็นอาหารไทยแหละเนอะ ก็เลยติดหวานหน่อย มินี่เป็นเอ็นแก้วด้วยมั้งเนี่ยใช่ป่ะ เหมือนมีเอ็นแก้วอยู่ในพะแนงเนื้อด้วยนะ
อืมอร่อย
อร่อย
อืม
ให้ดูเนื้อให้ดูเนื้อ เนี่ยเนื้อ เนื้อไม่เหนียวนะ อร่อยอ่ะ หมูทอดมะแขวนนะครับ มีน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยนะ ออกแนวเมี่ยงๆนะ ขอลองชิมหมูทอดมะแขวนหน่อยใส่ให้ครบทุก เครื่องมันก่อน พริกหน่อยพริกหน่อย แล้วก็ราดด้วย น้ำจิ้มซีฟู้ดนะ อร่อย
เมนูแนะนำนะเขาบอกในเมนูแนะนำ
คืออาหารไทยที่นี่อร่อยจริงๆนะครับ เมนูต่อไปนะครับเป็นยำวุ้นเส้นนี่แบบวุ้นเส้นโบราณนะ โบราณยังไงอ่ะ อ๋อมันมีไข่ มีไข่ มีไข่ ลุยเลยฮะ ยำวุ้นเส้นโบราณ ไม่รู้ว่ายำวุ้นเส้นกับคนกินอะไรโบราณเหมือนกันนี่ ไม่ค่อยแซ่บเท่าไหร่นะมันควรจะเปรี้ยวกว่านี้หน่อยนะผมว่า ขนาดเมื่อกี้บอกว่าให้เอารสจัดๆและเพิ่มเผ็ดนะ อิ่มแล้วนะฮะก็วันนี้เดี๋ยวจะขึ้นราคาให้ดูเนาะในบิลเนี่ยมันจะมีค่า VAT แล้วก็ service charge ด้วยนะความคิดส่วนตัวของผมนะก็คือการบริการก็ยังไม่ค่อยผ่านเท่าไหร่นะครับแต่ในส่วนของอาหารแล้วก็บรรยากาศเนี่ยเยี่ยมเลยยังไงอย่าลืมมาตามกันดูนะครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ผมด้วยนะครับไปแล้วฮะ